อะไรวะ ไอ้นักธุรกิจ
ฉันจะเป็นโกให้เอง
เฮ้ย สมนายกรรมการ
เยอะเออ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  แผนใหม่ต้องหลอกล่อหลอกล่อไว้ตั้งค่ายให้ ให้อรหันต์เส้าหลิน
เฮ้ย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 มีตั้งค่ายด้วยเว้ย โอ้โหแต่ทีเดียวค่ายแตกเลยเว้ย
นี่จะได้ดูแล้ว
ยังไหว
มันมาแล้ว ตามแผน เอาเลยพี่ สับขาหลอกให้แล้ว อึบไว้พี่อึบไว้
ไม่เป็นไรเว้ย
ไหว ไหวไหว พวกเราเส้าหลินต้องทำได้ เยี่ยมมาก เอาสุดยอดหวานเจี๊ยบเลย
ชาร์จไปเลย ยังไหว ยังไหว ทนได้ มา ยังทนได้ นี่แน่ โอ้ย จะรอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล่นแรงไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เลยพี่
ไม่เหรอเอองั้นไม่ดีสิงั้นก็เล่นให้หนักๆเลยเว้ย ไหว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  ยังไหว
อ้าวอ้าวบอลหาย บอลหายไปไหนเนี่ย ลูกหาย บอลไปเห็นบอลอ้าวอยู่
นี่อยู่นี่
อยู่นี่เอง
เฮ้ยพวกเราเฮ้ย
ทำได้ไงวะ
เฮ้ยได้ทีแล้วเร็วให้ไว
เฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้วเข้า เฮ้ยไปแล้ว เอาให้เต็มเหนียวเลย ไอ้นาดานทำได้ไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยต้องพังต้องพัง เฮ้ยเฮ้ยอย่าล็อกอย่าล็อก บอกแล้วว่าอย่าล็อก บอกไม่ฟังเนี่ย
ครับ สวัสดีครับผมปัทมมนตรีศิริเวชหรือว่าพี่โรจน์ครับ จากทีมพากย์มาสเตอร์ครับเป็นหัวหน้าทีมครับก็มาเป็นนักพากย์ก็คือเริ่มต้นฝึกจากที่พันธมิตรอยู่ประมาณสองปีกว่าๆครับหลังจากนั้น เป็นตัวประกอบเป็นตัวล้อมแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆจากนั้นก็เดินทางไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้แหละครับครับผม
อือฮึ
ครับ
ก็คือครอบครัวนี่คือพากย์หนังอยู่แล้วใช่ไหมครับ?
คุณพ่อครับมีแค่คุณพ่อเป็นเป็นนักพากย์ครับผมครับ
อ๋อเป็นนักพากย์มาก่อน
ครับ
คือเราก็คือซึมซับตรงนี้
ซึมซับครับก็คือชอบแล้วก็ติดตามพ่อตั้งแต่เล็กๆเอ่อที่บ้านจะมีพี่น้องสามคนผมเป็นคนกลางก็จะชอบตามคุณพ่อไปแค่คนเดียวครับ
อ่า ไปตาม
ครับ
ตามอะไร หนังกลางแปลง อย่างงี้เหรอครับ?
ใช่ตามหนังกลางแปลงพ่อเป็นนักพากย์หนังกลางแปลงแล้วก็
อ๋อ
เอ่อเราจะชอบแล้วก็ติดตามไปเราจะชอบว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี้ยก็จะมืดมากแล้วก็ เวลาฉายเนี่ยจะเห็นแค่เอ่อไฟส่องบทกับนักพากย์แค่นั้นแล้วคนจะหันมาดูแต่นักพากย์ไม่ดูหนัง
เออครับ
เอ่อมันดูมันดูว่ามันดูเอ่อดูเท่แล้วก็ดูมันดูมันดูมันดูแบบมันประทับใจครับ
คือมันฝังใจเรา
มันฝังใจครับ
แล้วเคยพากย์สด ๆ ตอนนั้นไหมครับ ตั้งแต่ช่วงเด็ก ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย?
ไม่มีโอกาสครับเพราะว่าตอนนั้นเรายังเรายังเด็กอยู่แล้วก็เสียงก็ยังไม่แตกอะไรเอ่อพอพอมีโอกาสที่จะได้พากย์กลางแปลงเนี่ยมาเริ่มตอนที่ไปฝึกกับพันธมิตรแล้ว
อา อา ครับ
อ่าตอนนั้นนะฝึกเราไปได้แค่ชายสามชายสี่พากย์แค่บอยเสี่ยวเออร์ได้แค่ตัวละครไม่กี่ตัวไม่ได้เป็นตัวเอกจะทำยังไงให้เก่งไวพ่อก็เลยติดไปพากย์กลางแปลงด้วยพากย์ตามศาลเจ้าพากย์อะไรโชคดีที่ว่าจอบริการจอนี้เขายังเอาหนังพากย์ไปให้พากย์อยู่ครับ
ยังไม่ได้เป็นตัวเอก อ๋อ อา จอไหนบอกได้ไหมครับ?
จอแม่นางกวักภาพยนตร์ที่สมุทรปราการครับ
อ๋อ อ๋อๆ
เป็นจอเก่าแก่แล้ว ตอนนี้ไม่แล้วครับตอนนี้จริงๆแล้วผมเองผมก็งานยุ่งมากงานในสตูยุ่งมากแต่ว่าถ้ามีโอกาสที่จะได้มาอนุรักษ์อะไรแบบนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังหรือว่าคนเก่าๆได้หายคิดถึงยินดีเสมอแล้วก็จะพร้อมออกมาทำยกทีมมาแบบนี้แหละครับ
งานพากย์สด อย่างเงี้ยครับ ปกติเรา เรารับไหมครับ หรือว่าเป็นเฉพาะงาน?
เออจริงๆรับหมดครับเพราะว่าได้ บอกกับครูทิศเขียวไว้ตอนที่เรายังไม่เก่งว่าเราจะอนุรักษ์เอาไว้ให้ครูทิศเขียวไว้ไม่ให้คนลืมนะมันเป็นศิลปะที่ว่าครูทิศเขียวเขาคิดค้นเอาไว้แล้วทำให้เรามีอาชีพจนทุกวันนี้ก็เลยบอก ตั้งจิตอธิษฐานกับครูทิศเขียวว่าจะอนุรักษ์ไว้ให้ครับ
พากย์ ค่ายไหนอะไรยังไงครับ?
ก็จะมี วี ที วี มี True Vision เอ่อมีโมโนโมโนแม็กเอ่ มีโยคูแล้วก็เยอะครับอีกหลายๆแอปครับ
ก็แสดงว่าควบคุมหมดแล้ว
ก็ <laughs> ก็ประมาณนึงครับประมาณนึง
<laughs> เออ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็ผลตอบรับก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ทีมมาสเตอร์เป็นทีมที่พิเศษกับคนอื่นครับถ้าใครได้ติดตามเพจฝากเพจ Master Studio ด้วยนะครับ
อ่า
จะเห็นเลยว่าเราจะมีแฟนๆที่ติดตามแม้กระทั่งว่าตอนนี้ซีรีส์เอ่อมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนมันประกาศชื่อทีมไม่ได้แต่ไม่ประกาศชื่อทีมคนรู้ว่าเป็นทีมเรานี่คือความพิเศษตรงนี้ครับ
อื
ครับเราจะมีลายเซ็นมีเอกลักษณ์ของของในเนื้องานอยู่ซึ่งเมื่อคนได้ดูซีรีส์ปุ๊บนี่เลยคือทีมมาสเตอร์ครับ
ม เอาอย่างนี้ถ้าแฟนๆไม่ได้ให้พี่พากย์ให้ฟังก็จะกระไรอยู่ขอสัก
ครับ
ประโยคนึง
ก็ประโยคเมื่อกี้แล้วกันวันนี้ผมโจซิงฉือไม่ได้มาเตะบอลเตะคนด้วย ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับซุ้มเสียงแหบแห้งไปให้อภัยด้วยครับ
<laughs> สนุกมากวันนี้
เมื่อกี้ เกือบสองชั่วโมงครับ
เออครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
บอกได้คำเดียวเลยว่าตูดผมเห็นตูดครับ
ไปยังไงวะ เมื่อกี้กูเห็นอะไรฮะกูเห็นตูดใครครับตูดครับดูดิครับไปคนไปคนหน้ากู
ใจ
ด้วย พี่สองพี่สอง นั่นไงหัวพุ่งเลยพี่สองพี่สองตายยังครับเนี่ย
ไม่ตายก็ขิดละ
ครับสวัสดีครับผม
อ่าขอแนะนำตัวหน่อย
อ่าพี่โอครับอ่าชื่อสุวิวัฒน์ในวงการเขาเรียกกันพี่โอครับผม
อือฮึ
ก็มาพากย์กับอ่าพี่โรจน์เด็กชายทรงวันนี้ก็พบสนุกมาก ทำการใส่ผม
เดิมทีเนี่ยเราเข้ามาในวงการพากย์หนังได้ยังไงอะครับ
อ่าโหเรื่องมันยาวนะเอาสั้นๆเลยกันคือปกติอ่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบดูหนัง
ครับ
ชอบดูหนังแล้วก็ชอบเลียนเสียง สงสัยว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงคนนี้ใครพากย์คนนี้พากย์เอ๊ะทำไมเขาถึงพากย์อย่างนี้หรือทำยังไงผมได้มีโอกาสไปเรียนไปเรียนแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนฝูงรู้จักอาจารย์ที่สอนแล้วก็ได้ต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
เคยพากย์หนังกลางแปลงมาก่อนไหม
กับทีมนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สี่แล้วมั้ง
อ๋อเพิ่งเคยมาพากย์ใช่ไหม
สี่ครั้งแล้ว เพิ่งเคยมาพากย์ใช่ครับคือหนังกลางแปลงเป็นอะไรที่ผมผมเลี่ยงมาตลอดเลยมันยากมากคือเราประหม่าด้วยเพราะมันด้วยความสดทุกอย่างสดทุกอย่างเลียวหมดมันเลยแบบว่าเรากลัวผิดพลาดกลัวการผิดพลาดแต่ก็ได้พี่โรจน์แล้วก็ครูทรงแนะนำว่าไม่ต้องกลัวผิดได้นิดหน่อยขอให้ซ้อมมาก่อนผมก็อ่ะเราซ้อมมาก่อนแล้วก็มาลงของจริงก็ถือว่าเกาะกับทีมไปได้ถือว่าเราเกาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปได้พอพอสมควรได้อยู่
เราเทคไม่ได้ ปกติพี่จะพากย์เป็นตัวไหนอะครับหลัก
ส่วนใหญ่ผมอ่าเป็นผู้ร้ายซะส่วนใหญ่ตัวโกงส่วนใหญ่ผู้ร้ายอ่าแล้วก็ตัวประกอบเสริมพระเอกอะไรพวกนี้ครับ
ๆครับ
เป็นพระรองเป็นพวกนี้ฮะก็คือผมอ่า เข้ามาด้วยซีรีส์แหละ
เข้ามาซีรีส์
อ่าเข้ามาด้วยซีรีส์ ซีรีส์การ์ตูนแอนิเมชันอ่า ซีรีส์ซีรีส์อ่าซีรีส์ฝรั่ง ซีรีส์จีน แล้วก็ค่อยเข้าวงการหนังใหญ่ เพราะว่าก็ต้องดูฝีไม้ลายมือจากซีรีส์ก่อนถึงจะเข้าวงการหนังใหญ่ได้
อืม มันมันแยกมันยากแตกต่างกันไหมฮะ ระหว่างซีรีส์กับหนังใหญ่เงี้ย
ก็ ความละเอียด ผมมองว่าความละเอียด หนังใหญ่ต้องแบบละเอียดคำต่อคำปากต่อปากคำต่อคำอย่างซีรีส์อันนี้เนี้ยซีรีส์ที่เราพากย์ส่วนใหญ่ก็อาจจะอ่าไม่เป๊ะเท่าหนังใหญ่อ่าครับความละเอียดผมว่าดูที่ความละเอียดมากกว่า
คือเรานับต้องนับคำใช่ไหม
นับคำผมรักคุณ I love you อะไรเงี้ยต้องนับคำให้ตรงคำตรงปากเลยเป๊ะอ่าคือคือบางทีเราดูหนังฝรั่งเนี่ย มันดูสมมติว่าเหมือนฝรั่งพูดไทยเลย
อ่า
คำปากคำไปเขาพูดออกมาเฮ้ยทำไมเหมือนเขาพูดไทยเลย นี่คือความ smooth ของการพากย์ไทย
คือเราต้องมาตัดคำใช่ไหมครับ
ใช่ต้องตัดคำแล้วก็ต้องมีการอ่าซ้อมก่อนว่าอ่ะพูดประโยคนี้ดีไหมถ้าไม่ดีเอาเปลี่ยนประโยคใหม่อ่าให้มันเข้าปากตัวละครเป๊ะที่สุด
ก็คือต้องมาดัดแปลงต้องมาตัด
อ่าต้องมา adapt ประโยค
adapt เอา
มา adapt ประโยคนี่แหละความอ่าความเขาเรียกความละเมียดในการพากย์ความละเอียด อย่างสมมติมันมีหนังบางเรื่องที่ฝรั่งเนี่ยพูดว่า it's him it's him คือมันแปลว่านั่นเขา แต่ว่าพากย์ไทยเอามาแปลงเป็นลูกพ่อ
อ่า
feel มันต่างกันนะฮะเห็นไหม
อ่าครับครับ
คือคือ feel ว่าพ่อกำลังจะไปช่วยลูก แต่ฝรั่งเขาพูดว่า it's him แต่พากย์ไทยแปลงเป็นลูกพ่อซึ้งกว่านะฮะอ่าใช่นี่คือตัวอย่างของการพากย์ที่อ่าเราละเมียดในในแต่ละประโยคละเมียดให้มัน
เราต้องมาตีความใหม่
smooth ฟังลื่นหู ฟังดูซาบซึ้งกว่า
ครับ
นี่คือเสน่ห์ของการพากย์ไทยครับ
แล้วอย่างนักเตะสลิมยี่นี่คือเคยไปพากย์ในในช่องมั่งหรือยังครับ หรือว่า
ส่วนส่วนตัวผมยังไม่เคยเลยที่ครั้งแรกเลย
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกของผมเลย
แล้วอย่างนี้เราเรายังไงอะครับ คืออ่านหน้าจอหรือว่ายังไง
ใช่คือผมได้ซ้อมมาก่อนรอบหนึ่ง
ซ้อมมาก่อน
อ่าซ้อมซ้อมที่บ้านก่อนดูก่อนว่าเราต้องพากย์ตัวไหน ประโยคพูดอะไรบ้าง พอมาถึงแล้วก็จะสามารถงับคำได้เลย
อ่า
อ่าทันทีอะไรอย่างนี้
คือเราต้องทันว่างั้น
ใช่ต้องทันต้องมีการซ้อมมาก่อน
โอเคเอาฝากน้องๆหน่อยครับ ถ้าอยากเข้ามาเป็นนักพากย์
เอ่อสั้นๆแล้วกันซ้อมเยอะๆเพราะผมซ้อมเยอะมาก ก่อนเข้ามาเป็นนักพากย์ผมซ้อมเยอะมาก ซ้อมร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์ผมซ้อมเยอะมาก ซ้อมเยอะเพื่อเวลาเราลงสนามจริง เราสามารถฟันธงได้โป๊ะเดียว เอาให้ผ่านเลย นี่คือเราซ้อมหนักๆต้องซ้อมเยอะๆครับคำเดียวเลยครับซ้อมเยอะ
อืม อืมโอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
ครับสนุกมากครับ <laughs> ต้องถามท่านผู้ชมว่าสนุกไหม
เห็นคนไม่หนีเลย
<laughs> ครับ
เราก็ออก
ขนาดฝนตกอย่างนี้นะฮะฝนตกมากด้วยฮะวันนี้โอ้พอเริ่มฉายก็ตกเลย
อ่าฮะ อืม
แต่คนก็ไม่หนีฮะ
เอา
คนก็ไปอยู่ในเต็นท์บ้างอะไรบ้าง
ไม่หนีไม่หนี
ไม่หนี
เห็นภาคแล้วก็ใส่ action ไปด้วย
ครับ
มันถึงจะออกเนาะ
ก็ ไม่ผมก็พากย์อย่างนี้มาสี่สิบกว่าปีฮะ <laughs> พากย์แต่ไหนก็จะยืนพากย์อยู่อย่างเงี้ย
อื ม เป็นไงมั่งวันนี้
ก็ตื่นเต้นเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ พากย์สดทุกรอบก็คือมันไม่สามารถหยุดได้เนาะ มันต้องไปเลยอะค่ะ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ กิฟต์ รพดานะคะ
หน้าคุ้น
ใช่ค่ะ ปกติจะอยู่จอเงินจอแก้วค่ะ เป็นนักแสดงค่ะ
ๆอืมแล้วมาพากย์หนังได้ยังไง
ก็ตอนนี้มาเรียนอยู่ใต้สังกัด Master Studio ค่ะ
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่ใช่ไหม
เรียนอยู่แล้วก็มีโอกาสได้ลงงานจริงแล้วบ้างค่ะ
มีมีพากย์ซีรีส์เรื่องอะไรมั่งครับ
เออเป็นเป็นซีรีส์สั้นที่ชื่อ Maid's Revenge อะค่ะ จะเป็นตัวไม่ดี
อืม เป็นตัวไม่ดี
ใช่ เหมือนในละครค่ะ ละครก็เล่นตัวไม่ดี มาพากย์ก็เป็นตัวไม่ดี <chuckles>
ตอนนี้กี่เรื่องกี่เรื่องแล้วครับ
อ๋อที่ที่ลงที่ลงที่ได้ลงเป็นซีรีส์สั้นค่ะ ซีรีส์ยาวยังจะเป็นแบบว่าตัวล้อมอยู่ค่ะ เพราะว่าเที่ยวบินยังน้อยอยู่ เพิ่งหกเดือนค่ะ
อืม
เพิ่งเรียนได้หกเดือน
อืม อืมโอกาสที่จะไปเป็นหนังใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอีกนานไหม
เอ่อกิฟไม่ได้เรียนเป็นนักพากย์เพื่อที่จะออกไปเป็นนักพากย์อิสระค่ะ เรียนเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในทีมของ Master Studio ค่ะ ไม่ได้จะออกไปข้างนอก
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือจะเรียนให้เข้ากับทีมได้ค่ะใช่
อ๋อไม่ได้ไปข้างนอก อืมฮึก็ก็จะเห็นผลงานเราตามซีรีส์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่ค่ะที่ทีม Master พากย์
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อือหือโอเคขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ได้ร่วมพูดคุยกันนะครับจากทีมงานมาสเตอร์สตูดิโอนะครับทีนี้ต้องให้พี่ตุ๊กปิดงานวันนี้หน่อย
ก็ขอขอบคุณเพจ PD PLUS นะครับ เปียกไหมครับ
เปียกครับเปียกตั้งแต่นู่นแล้วครับเย็นแล้วครับ
พี่ตุ๊กก็เปียกทั้งนอกกางเกงในกางเกงในกางเกงในยังเปียกเลยตอนนี้
อ่า <chuckles>
ก็วันนี้ต้องขอเมื่อความรู้สึกนะ ฝนตกก็ดีเหมือนกัน มันได้เป็นการพิสูจน์ว่าพี่น้องชาวดินแดงแล้วก็พี่น้องชาวกรุงเทพที่มาดูกรุงเทพกลางแปลงในวันนี้เขาตั้งใจจริง
มามาดูหนังพากย์โดยเฉพาะ
ๆ ต้องยอมรับว่าบรรยากาศบรรยากาศแบบนี้เราเราไม่เราเราฉายผ่านมาสามอาทิตย์แล้วนะ แต่ว่าฟีลลิ่งเนี้ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้
ใช่ใช่
เพราะว่าคนมากันแต่เย็นเลย
อืม
อยากจะมาเห็นนักพากย์มาดูฟังการสัมภาษณ์ พอเริ่มพากย์ฝนตก โอ้โห ตกแล้วไม่ใช่ตกธรรมดานะ
ไม่หยุด
ถ้าเป็นแถวบ้านเรา PD PLUS ไปถ่ายก็รู้
<chuckles>
ต่อให้หนังหันชนยังวิ่งหนีกันหมดอะแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าท่านผู้ชมกางเต็นท์สู้นะ
ใช่ เหมือนปีที่แล้วเลย
เหมือนปีที่แล้ว แล้วก็สนุกไปกับนักพากย์หัวเราะให้กำลังใจกัน
อ่า
ขณะผู้บริหารท่านรองผู้ว่าก็ยังตากฝนดูนะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็ดีใจเหมือนทีมพากย์มาสเตอร์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็ในวันที่เห็นคุณโลดซึ่งเป็นหัวหน้าทีมพากย์มาสเตอร์สตูดิโอได้เจริญเติบโตณวันนี้กล้าพูดได้เลยว่าทีมพากย์มาสเตอร์สตูดิโอนะพี่ตุ๊กพูดเนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะ
ใช่ใช่
พากย์หนังมากที่สุด แล้วก็มี
ตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งไปแล้ว
เรียกว่า หนังหนึ่งร้อยเรื่องในประเทศไทยตอนนี้ที่เราได้ยินเสียงเนี่ยทีมพากย์มาสเตอร์สตูดิโอน่าจะเกินแปดสิบนะ
ก็คือควบคุมหมดแล้วล่ะตอนนี้
ควบคุมหมดแล้วก็เป็นศูนย์รวมของนักพากย์ทั้งระดับตำนาน
อืม
แล้วก็นักพากย์ที่อยู่ในระดับที่ว่าเป็นมืออาชีพแล้วแล้วก็นักพากย์ที่กำลังจะผุดขึ้นมาใหม่เรียกว่ารวมนักพากย์เยอะมากคุยกับโรจน์แล้วมีนักพากย์อยู่ในทีมตอนนี้น่าจะถึง สามถึงห้าสิบคนนะ
โอ้
เยอะมาก เยอะมากซึ่ง ก็ภูมิใจแทนโรจน์เขาก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชม เพจ PD PLUS อยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook อะไรก็ขอให้นอนหลับฝันดีโชคดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้พบกันที่วัดท่ากระบือสวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta